สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการจ่ายเงินค่าโทรศัพท์ค่าเน็ตมือถือเนาะบิลต่างๆนะครับบัตรเครดิตนะครับที่เราจะได้ส่วนลดด้วยนะครับถึงแม้มันจะได้ส่วนลดน้อยนะครับแต่ก็ได้นะครับผมนะวิธีการนะครับเข้ามาที่ Shopee นะครับทุกคนแล้วก็มาตรงจ่ายบิลแล้วก็เติมเงินนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับผมจิ้มเข้าไปถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะครับกดลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะฮะกดเข้าไปนะครับแล้วทุกคนมาล่าคูปองก่อนนะครับผมจ่ายสะดวกช็อปสบายนะครับนี่จิ้มเข้ามานะครับทุกคนก็ไล่มาดูนะครับเนี่ยอันไหนมันเข้าเงื่อนไขเราบ้างนะครับนี่อันนี้เราสามารถเก็บได้อันนี้ผมเก็บไปแล้วนะครับผมรอใช้โค้ดอย่างเดียวนะนี่ก็กดเก็บนะครับอันไหนหมดแล้วก็คือหมดอันนี้มันจ่ายบิลใช่ไหมอันนี้เติมเงินนะครับดูนะฮะนี่อันนี้เป็นจ่ายบิลอันนี้ใช้โค้ดผมก็สามารถใช้ได้นะครับอันนี้เติมเงินเติมเน็ตนะครับใครที่ชอบใช้เติมเงินเติมเน็ตนะครับตรงนี้สามารถเข้ามาได้เลยนะฮะนี่ อ่ะอันนี้น่าจะหมดแล้วเราก็กลับไปนะครับผมแล้วก็ใครใช้ AIS อยู่นะครับผมก็จิ้มเข้ามาก่อนนะครับจิ้มมาเผื่อเป็นตัวเลือกนะครับนี่อันนี้เขาจะมีโปรต่างๆมากมายเลยทุกคนสามารถจิ้มเข้าไปดูได้เลยนะครับผมนี่นะฮะนี่ อย่างอันนี้ใช่ไหมครับเป็นเติมเน็ตนะครับผมก็เก็บโค้ดนะครับนี่ถ้าใครเป็นระบบเติมเงินนะครับก็สามารถใช้อันนี้เติมได้นะทุกคนได้ส่วนลดได้อะไรต่างๆคืนมาด้วยนะครับอย่างที่เขาบอกว่ารับ coin คืน 10% อย่างเงี้ยก็คือเวลาเราเติมไปเนี่ยครับเราจะได้ coin คืนมา 10% นะครับแล้ว coin ตัวนี้เอาไปทำอะไร coin ตัวนี้เอาไปเป็นส่วนลดนะครับในครั้งถัดๆไปที่เราซื้อนั่นเองนะครับทุกคนอย่าลืมดูเงื่อนไขด้วยนะที่เขาจะบอกว่าลูกค้าใหม่แล้วก็ จ่ายผ่าน Shopee Pay อะไรพวกนี้ต้องดูเงื่อนไขเขาด้วยนะ อย่างลูกค้าใหม่จะได้สิทธิพิเศษอ่ะค่อนข้างเยอะกว่าลูกค้าเก่านะครับคนทริคก็คือเรานะครับมาไล่เก็บข้างบนเนี่ยครับทุกคนให้หมดเลยนะครับเพราะตอนสุดท้ายที่เราไปใช้นะทุกคนเขาจะบอกเราหมดเลยว่าเราสามารถใช้โค้ดอันไหนนะครับเราก็เลือกโค้ดที่มันคุ้มค่าที่สุดนะครับผมเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการจ่ายเงินของค่าโทรศัพท์ละกันนะครับนี่เราก็มาบิลโทรคมนาคมนะครับผมนี่เราก็ไปที่ True Move เดี๋ยวผมจะจ่ายของค่าย True Move นะครับทุกคน อันนี้เป็นแบบรายเดือนนะทุกคน ใครมีตัวสแกนนะครับนี่ก็สแกนได้เลยนะครับ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้หมายเลขอ้างอิงได้ ก็คือเบอร์โทรศัพท์นั่นแหละที่เราจะจ่ายนั่นแหละทุกคน ใส่เข้าไปนะครับ ตรงหมายเลขสมาชิกเนาะใส่เข้าไปแล้วก็กดตรวจสอบบิลข้างล่างนะครับ นี่กดเข้าไปเลยนะจากนั้นนะครับก็จะโชว์รายละเอียดมานะครับ ว่าเราต้องจ่ายอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับผมนี่เราก็กดชำระเงินได้เลยนะครับนี่พอมาหน้านี้นะครับทุกคนเขาก็จะสรุปนะครับผมอย่างของ True Move นะครับทุกคนเขาจะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะแต่ของ AIS ไม่มีนะครับทุกคนอย่าง DTAC ผมไม่แน่ใจนะครับทุกคนลองไปจิ้มกันดูแล้วกันนะครับผม วิธีการชำระเงินตรงนี้ปกตินะครับทุกคนถ้าเราจะที่จริงมันชำระผ่านบัตรเครดิตได้ ไม่สามารถใช้ช่องทางการชำระเงินบัตรเครดิตอ่ะถ้าอันไหนมันโชว์ขึ้นมานะครับบางอันอ่ะมันจะชำระผ่านบัตรเครดิตได้นะครับบางอันมันก็บังคับให้เป็น Shopee Pay เนาะ Shopee Pay เนี่ยดียังไงก็คือโค้ดส่วนลดต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่มันใช้กับ Shopee Pay ซะส่วนใหญ่นะครับ Shopee Pay คืออะไร Shopee Pay ก็คือการที่เราหักเงินจากwallet นะครับที่เราเติมเข้าไปใน Shopee Pay นะครับผมหรือหักเงินโดยตรงจากธนาคารที่ผูกกับ Shopee Pay ไว้นะครับนั่นเองนะฮะมันก็จะมี 2 แบบเนาะนี่อย่างเช่นอันนี้นะครับนี่เขาก็จะบอกเลยโค้ดส่วนลดนะครับอันข้างบนเนี่ยคือโค้ดที่เราสามารถใช้ได้นะครับก็คือ 3 อันเนาะที่เราเลือกจิ้มมาตะกี้นะครับผมแล้วก็อันข้างล่างนะครับเราไม่สามารถใช้ได้นะครับทุกคนนี่มันบอกว่าไม่สามารถใช้กับคำสั่งซื้อนี้ได้เราก็ข้ามๆไปนะครับผมนี่ แล้วเราก็เลือกอันที่คุ้มที่สุดครับอย่างส่วนลด20 บาทนะครับขั้นต่ำ100นะครับผ่าน Shopee Pay ทั้งหมดเลยเห็นไหมฮะนะเราก็ เลือกดูนะครับว่าอันไหนคุ้มที่สุดนะครับผมอย่างส่วนลดนะครับเราก็อ่ะตะเกียบมันมีค่าธรรมเนียม15 บาทใช่ไหมถ้าเราได้อันนี้20 บาทนั่นหมายความว่าเอาไปลบกับค่าธรรมเนียมเราจะเหลืออีก5 บาทใช่ไหมครับทุกคนเราก็เอาไปเป็นส่วนลดในการ ค่าโทรศัพท์ของเราได้นะครับอีก5 บาทนะครับผมอีก5 บาทนะครับอันนี้ได้คอยคืนนะครับ15 คอยนะครับอย่างน้อยกว่าอันนี้ตกนะครับผม อันนี้นะครับผมส่วนลด10 บาทเพราะฉะนั้นอันที่คุ้มที่สุดก็คืออันนี้นั่นแหละครับทุกคน <laughs> โอเคเลือกอันที่คุ้มที่สุดนะครับแล้วก็กดตกลงนะครับนี่จากนั้นนะครับทุกคนนี่เห็นไหมครับเขาจะบอกส่วนลด20 บาทนะครับผมนี่อันนี้เรามีค่าธรรมเนียมตะกี้15 บาทใช่ไหมเนี่ยค่าโทรศัพท์เรา200กว่าบาทนะครับผมลดไปอีก20นะครับผมนี่ถ้าใครมีคอยที่ผมบอกครับเราก็จะเอาคอยตรงนี้มาเป็นส่วนลดได้ด้วยเห็นไหมครับลดไปอีก30 สตางค์นะครับทุกคนนี่เราก็จะเหลือจ่ายอยู่ที่ 234.38 บาท 38 สตางค์นะครับผมถามว่ามันลดไหมทุกคนมันก็ลดไงเนี่ยจาก39ก็เหลือ34นะครับลดไป5 บาทกว่าๆนะครับผมอย่างถ้าเป็นของ AIS เนี่ยทุกคนมันจะไม่มีค่าธรรมเนียมตรงนี้นะครับณวันนี้นะแต่อนาคตผมไม่แน่ใจนะครับผมเราก็จะได้ส่วนลดเต็มๆไปเลย20 บาทเห็นไหมครับ นะครับไม่ต้องเสียอะไรด้วยนะครับไม่ต้องเสี่ยงด้วยนะครับเราก็เลือกช็อปทางนี้นะครับผมจากนั้นนะครับเราก็กดชำระตอนนี้นะครับปึ๊บๆนะครับเลือกช่องทางก็คือผมผูกShopee Pay ไว้แล้วนะครับนี่แล้วก็กดชำระนะครับแล้วก็ใส่รหัส Shopee Pay นะครับตรงนี้นะใส่ไปเลยนะครับเราตั้งอะไรไว้ก็ใส่ไปนะครับเสร็จปุ๊บนะครับทุกคน การชำระรายการของเราเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เขาก็จะมีการตัดเงินของผมเรียบร้อยนะครับผมแค่นี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์พอนะครับทุกคนเราต้องมาดูรายละเอียดคำสั่งซื้อก่อนนะอย่าเพิ่งออกไปนะดูรายละเอียดคำสั่งซื้อนะครับผมก็มาตรวจสอบข้อมูลรายละเอียดอะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับผมจากนั้นก็มากดที่คำสั่งที่ได้รับอีกทีนึงนะครับทุกคน แล้วเราก็กดคำว่ายืนยันนะครับนี่ ตรงนี้นะครับถึงจะเป็นการเสร็จสมบูรณ์ในการชำระเงินในครั้งนี้นะครับอาจจะดูหลายขั้นตอนไปนิดนึงแต่ถ้าเราทำเป็นด้วยตัวเองแล้วนะครับทุกคนนะมันก็จะทำให้เราประหยัดไปได้อีกนิดหนึ่งนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการชำระเงินเนาะหรือว่าการล่าส่วนลดนะครับจาก Shopee นะครับผมก็เอาเป็นว่าทุกคนลองไปใช้งานกันดูนะครับผม อย่าง Shopee Pay เองนะครับใครๆถามว่าอยู่ตรงไหนนะครับทุกคนมันจะอยู่ตรงนี้นะครับมาที่ฉันตรงนี้ก่อนนะครับมาข้างล่างตรงนี้นะแล้วก็มันจะอยู่ตรงโซนนี้ครับทุกคน My Wallet นะครับถ้าใครยังไม่ได้เปิดใช้ก็กดเปิดใช้นะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนเข้าไปเลยนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับ